นี่ค่ะ วันนี้น้องน้ำขิงกับย่าลุงเก็บไข่มาได้แล้วนะคะ
ไข่สดๆ เก็บจากเล้าไข่สดๆเลยนะคะ วันนี้ได้
มาทั้งหมด10 ฟอง
10 ฟองจ้ะน้ำขิงมาช่วยนะน้ำขิงสวัสดีก่อนสวัสดีค่ะ เราได้ไข่มาแล้วนะคะ วันนี้น้องน้ำขิงหยุด ก็เลยมาช่วยย่าเก็บไข่ เราจะได้ไปทอดไข่ให้น้ำขิงกินไปโรงเรียนดีไหม
ดี
ชอบไหม
ชอบ
ไข่ทอดวันหนึ่งไข่ต้มวันหนึ่ง <laughs> กินแต่ไข่หน้าเป็นไข่แล้วน่ะ
ยาก็ด้วย
ย่าก็ด้วยหน้าบ้านเป็นไข่กันแล้วเรา
มีฟองหนึ่งที่อุ่นมากเลย
เอาอุ่นสิลูกมันเพิ่งออกมาไง แล้วเราก็ไปเก็บออกมาจากรังเลยพอดีเลยน้ำขิงบ๊ายบาย
เดี๋ยวไปเก็บ เดี๋ยวไปดูปลาต่อนะคะ
จ้าไปดูปลาต่อค่ะ